สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีทุกทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้บาโบโซลาเสียงแค่ล่าพี่น้องยูทีพี่น้องเดอะมอลล์บางแคพี่น้องครับวันนี้บาโบก็ถือว่านัดกับน้องไส้หลาคนนึงพี่น้องบาอ้วน <laughs> บาอ้วนก็ถือว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพเมืองไทยกันโดนโดนแล้วพี่น้องมาที่นี่บาโบก็ถือว่า ได้รับการติดต่อจากบาอ้วนว่าอย่างไรบาโบภาพไปกรุงเทพแน่เพราะว่าเห็นความอลังการของกรุงเทพเมืองไทยอยากไปอยากไปว่าซั่น เอาละ เปิดแรกแหกหมานมื้อนี้สิพาบาอ้วนไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินพี่น้องมื้อนี้บาโบก็ถือว่า บ่ได้มาคนเดียวอยู่ตอนหน้าของบาโบ มาแล้วมาแล้วฟังนี้
สวัสดีพี่น้องผมกับวัด Channel พี่น้อง
อ้าว
โอ้ Channel ทั้ง FC เมืองไทยพลาวต่างประเทศสวัสดีเด้อพี่น้องนัดไอโบสิพาไปเที่ยวมื้อนี้
อาจจะบอกเสียงดังแนวนี่จะไปยังคืออยากอายอยู่นี่
ฮะ
ไปยังไงเนี่ย
อายเจ้า
อายมาโบ <laughs> มื้อนี้อยากไปใส่ผมมาแล้ว
อายโบบ่เคยเห็นเลย มื้อนี้สิไปเที่ยวรถรถไฟใต้ดินมันสิเป็นจังไดบ่เคยเห็นไปจักเทื่อมันสิเป็นจังได
ไปยังคืออยากไป
เห็นเขาถ่ายในช่อง YouTube เห็นไอโบไปถ่ายมองหันมองนี่ก็เลยอยากไปว่ามันสิเป็นจังไดผมบ่เคยไปจักเทื่อ
โอ้ ก่อนอื่นให้แนะนำตัวก่อนมาซื้ออย่างไรเอา ซื้ออย่างไร
บ่อ้วน
แมน เฮ็ดอยู่ไสตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่นมบางแค
อยู่บางแคแล้วปกติเราเฮ็ดงานอยู่ไส
เห็นงานอยู่อมทนชัยสองซอยสนามกีฬา
โอ้ บอกก็ยังยานเอ้าอาจจะพาไปมื้อนี้
ไป
ด้านหน้าของเฮาเนี่ยคือว่าเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินหรือบ่อ้วนนี่นี่นี่เบิ่งมุมนี้ก่อน นี่เส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดิน
โอ้ นี่บ่
นี่แล้ว นี่เรารถไฟฟ้าใต้ดินบ่าวอ้วนเอ้ย แต่ก่อนอื่นมื้อนี้อ้ายก็สิพาน้องไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปสถานีสนามชัย
อืม
สิพาไปสนามหลวงก่อนโอเคบ่
โอเคโอเค
อยากไปอยู่บ่
อยากไป
ตื่นเต้นอยู่บ่เนี่ย
ตื่นเต้นหัวใจเต้นแห้งๆเลย
สร้างว่า
อ้าว
<laughs> เอาไปเดี๋ยวก่อนอื่นกันสิไป ไปซื้อตั๋วก่อนเด้อไปซื้อตั๋วขึ้นรถไฟฟ้าก่อน ซื้อเป็นอยู่บ่เนี่ย
โอ้บ่เป็นบ่เคยซื้อ
บ่เป็นก็ต้องลอง
ฮะลองก็ลองไป
บ่เป็นก็ต้องลอง
ไป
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 ย่างไปตอนนี้ไอโบกับภาพน้องชายหลาบาอวดย่างเข้ามาแล้วพี่น้องสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที พี่น้องด้านหลังคือจุดที่จะไปซื้อตั๋วเนาะพี่น้องเนาะแล้วซื้อตั๋วแล้วจะไปขึ้นชานชาลา เป็นยังไงกล้าบ่
กล้า
ลองไป
ไป
ไปซื้อกัน
อ่ะ
<laughs> บอกเขาว่าไปสถานีสนามชัยเด้อ
เบิ่งเงินก่อนมีเงินบ่
ฮะ โอ้มีเงินอยู่เด้มีเงินอยู่เด้
แต่บ่แรงต้องมาส่งเด้
ฮะ <laughs> มองซื้อตั๋วก็มีสองหม่องได้ซื้อหม่องตู้เขาอาจจะบ่ค่อยเป็นได้บ่าอ้วนเดี๋ยวให้บ่าอ้วนเขาไป
อ๋อ
เข้าแถวเด้อไปถามมันว่าไปสถานีสนามชัยสองคนได้บ่าอ้วน
ครับ ตอนนี้บ่
นี่นี่เขาไปตรงนี้เออ แมนแมนสถานีสนามชัย
ไปเบิ่งไปเบิ่งไป
นั่นแหละนั่นแหละเขาไปเลย
ไปให้เกาะ
สถานีสนามชัย
ไปสถานีสนามชัย
ฟังนี่บ่าอ้วน นี่ทางเขานี่ เออล่อแถวมาเลยเข้าแถวเด้อ
นี่
เข้าไปรถนะมองว่างๆนะ เอาเข้าไปเลย
ไปสถานีสนามชัยครับ
ค่ะใช้สามสิบสามค่ะ
สองคนครับ
ได้วะ
ได้ได้ได้
บอกคนว่าจังไหน
ไปสถานีสนามไช
ง่ายวะ
ง่าย
ง่ายป่ะวันนี้
ง่ายง่าย
เอาก่อนอื่นกลับไปแปะนะเบิ้งเพิ่นนะเบิ้งเพิ่นนะ เห็นบอกเพิ่นแปะนะ
อ๋อเดี๋ยว
เอาฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่ เข้าไปเลย เออ
นี่บ่
นี่แปะนั่นแหละโอเคเข้าไป
เฮ้ยเหียนะ
นั่น ง่ายบ่ง่ายบ่
ง่าย
เขามาฟังนี่เบากัน ฟังนี่ฟังนี่ ไปฟังนี่แหละฟังนี่เขาจะไปสถานีสนามชัย เป็นยังไงง่ายบ่เก็บเหรียญมาให้ดีเด้
ง่าย นี่ว่าพิมพ์มาได้บ่
เอาสิออกบ่ได้เด้ไปพุ่นพุ่นไปทางทางเพิ่นไปนะ เอาล่ะพี่น้องเอ๋ยวินาทีแรกของบ่าวอ้วนสิได้ขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที
ใช่นี่บ่โอ้
ฮะ
ฮะ
นี่แหละมาหอแล้วมาหอแล้วบ่าวอ้วนเป็นยังไง
ฮะ หัวใจตื่นเต้นแฮง
ฮะ
หัวใจเต้นตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
สร้างว่า
อะอะไร
หัวใจเต้น
อืมบ่เคยมาจากเถื่อก็บอกโอ้สวยงามเลย แต่ครั้งแรกแต่ครั้งแรกในชีวิต
<laughs> เอา รอถารถมาจักหน่อยก่อนเด้อ
อืม
อันนี้รถไฟฟ้าใต้ดินเด้อ
อ๋อ แต่แต่มันคืออยู่บนฟ้าได้วะ
ฮะ
มันคืออยู่สูงๆได้
สงสัยบ่
อืมสงสัย
อันนี้คือว่าเป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที เพิ่นจะไปมุดดินตรงสถานีท่าพระ
โอ้ ลงพื้นดินได้พู
เดี๋ยวไปลงพื้นดินจักหน่อยเดี๋ยวถ่ารถมากก่อน เด้อ โอ้บ่าวอ้วนกันเลยแต่งตัวยังรอเลย ถามเนี่ยอยู่เมืองไทยจักปีแล้วเนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ย
สิบห้าปี
สิบห้าปี
แม่น
บ่ค่อยมาอีหลีติ
บ่บ่เคยมา
สิมีคนเสืออยู่บ่เนาะ
ญาติคนบ่เชื่อแต่บ่บ่เคยมาเลยครั้งแรกในชีวิต หัวใจตื่นเต้น
<laughs> ใจสั่นเลยบ่
ใจสั่น
โอ้ใจเต้นอย่างแห้งเลยพี่น้องเอ้ย นี่ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน อ้าวขึ้นรถแล้วพะนี่บ่าวอ้วน ยืนท่ามองนี่แหละบ่าวอ้วน เป็นยังไงขึ้นมา
โอ้
แอร์เย็นบ่
แอร์เย็น
<laughs> เออนี่แหละสถานีที่เราจะไป ตอนนี้อยู่ตรงนี้ เราจะไปตรงนี้
อ๋อมันบอก
สามยอดบ้านมังกร
อ๋อ
สถานีนี่จะอยู่ลอยฟ้า ลงไปนี่จะเป็นใต้ดินไปเลย
เออ
โอ้เห็นบ่รถไฟฟ้า
อันนี้ใส่กระเป๋าไว้เหรอ
ฮะ ใส่กระเป๋าไว้ นี่ยังไง
โอ้
ฮะ
อืมครับม้วนม้วน
มวนอยู่ในรถท่านออกอยู่
นี่ยังไม่ออกวะเนี่ย
หนีออกไปแล้วนี่
อ๋อ
รถแล่นไปแล้วนี่
สถานีต่อไป สถานีบางแค ประตูรถจะเปิดทาง
บางแค
บาง
ด้านซ้าย Next station บางแค
อุ้ยเป็นยังไง
Train doors open on the
เตรียมตัวเด้อบ่าวอ้วน ตอนนี้สีมุดลงใต้ดินแล้ว
แมนบ่
อืม
สถานีต่อไป
เดี๋ยวเบิ่งข้างๆที่ละ
สถานีอิสรภาพ ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา
เนี่ยจากสถานีเนี่ย
Station
จะมุดลงใต้ดินแล้วบ่าวอ้วน
ฮะ
Open on the right.
เตรียมตัวเตรียมตัว
มืดเลยบ่เนี่ย
นี่อ่ะเนี่ยเต็มบนลูกเราเนี่ยฟึบ เป็นยังไง นี่แหละคือใต้ดิน
นี่ใต้ดิน
นี่แหละคือใต้ดินบางวัน
อ๋อ
เป็นยังไงเห็นแล้ว
โอ้บ่เคยมาบ่
ฮะ
หัวใจสั่นบ่
เป่าคอยแท้
หัวใจสั่น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเปิดประตูครั้งนั้น สถานีอิสรภาพ นี่แหละคือใต้ดินบางวันเลย
อยากมาอยู่แต่มาบ่เป็น
มาบ่เป็น มันนี่ขึ้นแต่ส้นอายมา
หนักเจ้า
ฮะ
หนักเจ้าคิดฮอดเจ้า
อ๋อ นี่คือบรรยากาศใต้ดินแล้วบางวันเด้อ มืดป่ะนะ จากสว่างสว่างกลายเป็นมืดมืด
มืด
ต่างกันเนี่ย
ยิ่งต่าง
โอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่าวอ้วนเราบ่เคยมาอีดีเด้อพี่น้องเด้อบางคนอาจจะเสือนะบางคนอาจจะบ่เสือลองเบิ่ง สถานี อิสรภาพเดี๋ยวจะเปิดประตูได้บ่าวอ้วนในช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่ รถไฟฟ้ามุดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา เพิ่นบอกว่าช่วงสถานีสถานีอิสรภาพ ประตูเปิดแล้วบ่าวอ้วนลบมาเลยเด้อ
สถานีอิสรภาพ อิสรภาพ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะ
โอ้ยบ่คนอีดีเลย
ลงนี่
ก้าวออกจากรถ
ฮะ
ลงนี่บ่
บอกแล้วเฮาลงสถานีสนามชัย
อิสรภาพ Station
อ๋อ
Please mind the gap between train and platform.
นี่นี่ประตูเปิดเบิ่งนี่ เอ้าเปิดฟังนี่บ่าวอ้วน เปิดฟังนี่เปิดฟังนี่ <laughs> เปิดก็เริ่มฟังกันเห็นแล้วป่ะ
เห็นแล้ว ใต้ดินบ่
ใต้ดินนะเนี่ย
อันนี้บ่
เออนี่ละใต้ดิน
แน่นอน
เป็นยังไง
โอ้
ฮะ
สวยสวย
สวยสวยเลยอ่อนซ้อน
สวยงาม
จะหูว่าว่ารถไฟฟ้านี่แล่นลอดใต้แม่น้ำอยู่ได้ตอนนี้
บ่เคยเห็นจะลองเบิ่ง
เขาแต่ว่าเขาเลี้ยวไปลงไปน้ำเป็นยังไง
มันมืดนะ
ไปเขาเดินทางไปปลายทางสถานีสนามชัย
สถานีสนามชัย
พาวนเขาลงสถานีนี่เด้
สนามชัย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สนามชัย Station.
ว้าว
Please mind the gap between train and platform.
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยหอดแล้ว นี่ละใต้ดิน
โอ้
ลึกเด้ เป็นยังไงบ้างวัน
ฮะ หัวใจสั่นแล้วหัวใจสั่นแล้ว
ฮะ หัวใจสั่น
อืม
จะเบิ่งความอลังการด้านบนนะ
ว้าสวยนี่ว่ะงามเลย โอ้
ผสมผสานความเป็นไทยๆด้วยเด้
โง่
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยวินาทีแรกขึ้นมา
เอองามงามโอ้
โอ เป็นยังไงบ้างวัน
้ โอ้งามว่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไร
งาม
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ว้าว
โอ้โห
โอ้
<laughs> ฟังดีบ่าวอ้วน
โอ้
เป็นยังไง
โอ้งามสวย
เป็นยังไงล่ะ
ตกใจ
โอ้เสียงคอยแต่บ่ได้ยินนะ
ฮะ งาม
ฮะ
งามแต่หัวใจสั่นบ่เคยมา
เอาเจ้าเห็นอีหยังเนี่ยสัน
มันแบบว่ามันเป็นแบบมันใส่แบบว่าสวยงามเพิ่นหยังบ่ได้
เอาเสียงค่อยๆเนี่ยจะเบิ่งที่ไหนเพิ่นตกแต่งนะ
ฮะ โอ้งาม
งามบ่
งามอยู่บ้านเราบ่มีได้แบบนี้ เห็นบ่อยู่บ้านเราบ่มีได้แบบนี้
ฮะ บ่มีแหละ เบิ่งความแตกต่างบ่าวอ้วน
อืม
ป้านวัดนี่ป้านวัด ฝั่งนี้ฝั่งนี้บ่าวอ้วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นกำแพง โว้ นี่ จะเห็นบ่เนี่ย
ฮะ
จะเห็นบ่ เป็นยังไง
โอ้ นี่คือวัดบ่
บ่แม่นวัดเป็นสถานีรถไฟฟ้าเพิ่นออกแบบตกแต่งให้จำลองแบบว่าเอาสถานที่ดังๆของเมืองไทย
โอ้
สถานที่สำคัญสำคัญที่สวยงามของเมืองไทย
โอ้
เอามาไว้ในสถานีนี้
โอ้
เป็นยังไงเจ้า
โอ้
ฮะ
ถอดเลยติ
เป็นยังไงเจ้า
โอ้ตกใจ
ฮะ
โอ้งามว่ะ
จะเป็นคนเสียงเบาคอยหรือว่าปกติแล้ว
ฮะ เว้าค่อย
เบาคอย
ให้เว้าแฮงๆบ่
ไก่ไข่บอกแห้งน่ะ เอฟ ซี เป็นอย่างไรยินนำวินาทีแรกที่มาเห็นน่ะเป็นยังไง
วินาทีแรกคือว่าตกใจโอ้มันคือสิสวยงามขนาดนี้ว่ะโอ้
แต่อยู่เมืองไทยจักปีแล้ว
สิบห้าปี
สิบห้าปีบอกเคยมาจักเทื่อ
บ่เคยมาจักเทื่อ <laughs> นี่คือครั้งแรก
เปิดหูเปิดตาบ้าอ้วนครั้งแรกเลยวันที่เนี่ย เบิ้งเอาดิล่ะ
โอ้
พาดมาฟังนี้บ้าอ้วนมาฟังนี้ โอ้ <laughs> ส่วนตัวบาโบเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
นี่บ่
แมน ส่วนตัวบาโบเองก็เคยมาแล้วครั้งหนึ่งบาอ้วนมื้อนี้อยากพาบาอ้วนมาเห็นมาสัมผัสในฐานะที่
โอ้ แม่น
อ่าบาโบได้เคยมาแล้วก็อยากให้น้องๆที่เห็นงานในเมืองไทยเนาะ
อ๋อ
วันหยุดอยากให้มาเห็นสถานที่แบบนี้บาอ้วนเห็นบ่
เออ
สถานที่แบบ อาดมันงามอีดีมันเป็นอันนี้คือสถานีได้บาอ้วนเด้ โอ้
โอ้
เอาย่างรอชมเนาะให้เจ้ารอชมเบิ่ง อยากเบิ่งบอกแล้วก็ย่างเบิ่งเจ้า พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่แหละคือ ความใส่ซื่อของเรา เอ๊ะส่วนตัวบ่าวโบเองกับบ่เสือนะมาเรา
งามงาม
สิบ่เคยมา แต่ก็ถือว่า กะเสือก็ได้เนาะ <laughs> อ่า
โอ้ คืองามใช่ปะ
นี่มีหอดลิฟต์พร้อมด้วยนี่
ลิมอม
แม่นมีหอดลิฟต์พร้อมฮะ
ลงล่างเหรอ ลงทางล่างบ่
ก็ลงสันล่างลงไปรถใต้ดินไงสำหรับอ่าบุคคลให้กับคนชราหรือว่าคนที่เพิ่นเอ่อ
โอ้
หรือว่าพระสงฆ์ที่เพิ่น เดินบ่ได้ย่างบ่ได้เพิ่นสิลงลิฟต์
อ๋อ
นี่
มีลิฟต์เนี่ยพร้อม
มีแหละเนาะลิฟต์ นี่คือสถานี สนามชัยพี่น้องเอ๋ย งามบ่
งามงาม
งามบ่บ่าวอ้วนงามบ่
งามงาม
งามแล้วก็ตื่นเต้นเนาะ
อืมตื่นเต้น หัวใจสั่นเลยตั้งแต่ขึ้นรถไฟมาแล้ว
สร้างว่า เป็นจังได
นี่
ฮะ
รีบเลยบ่
เอามาเบิ่งที่ไหนลิฟต์เนี่ย เห็นบ่ลิฟต์มันสิแล่นขึ้นแล่นลงได้บ่อ้วน
เบิ่งดูอยู่ไสบ่เห็นขึ้นลงนี่
ฮะ
คือบ่เห็นมันขึ้นลงบัดนี้ คือจึงอยู่
เอ้ามีคนขึ้นคนลงติ เอาไปแล้วไปแล้ว
เออเอา โอ้แบบนี้ติ โอ้
อันนี้ลิฟต์ด้วยเนี่ย
โอ้
<laughs>
มีคนเหรียญบาทไปอยู่นั่นนะ โอ้
เอามาอีกแล้ว
อ้าว
มาพี่มาพี่ <laughs> บ่าวอ้วนเฮ้ยบ่าวอ้วน
อ๋อนี่บ่
ฮะ
เอาคันคันคันเขากดมันสิเปิดเลยบ่
ฮะ
กดนี่มันสิเปิดเลยแม่นบ่
แมนห้ามบ่ได้ไปห้ามกับต้องกด
โอ้ อืม
ไป อันนี้คือทางออกเลยบ่าวอ้วน
เข้าทางไหนบัดนี้
ออกทางด้าน ด้านขวา นี่นี่นี่ออกทางนี้ หยอดเลยหยอดเป็นบ่
นี่บ่
ใส่
นี่
นั่นแหละเอาออกไป ชู มา ฟ้าออกไปทางด้านนี้ ตอนนี้คือจบภารกิจหนึ่งของบ่าวอ้วนเนาะ
แมน
ในการเดินทาง
ว่าอันนี้เขาเอิ้นหยังนี่
มานั่งรถไฟฟ้าอาจจะลิน
โอ้เอิ้นหยังวะนี่
ฮะ
ฮะ
อันนี้ก็ มันได้เลื่อนเลยบ่าวอ้วน
เอิ้นหยังก็ โอ้ แบบนี้บ่
โอ้ ยางโหลดเร็วเลยวะดิ
ฮะ
ยางโหลดเร็วเลยวะดิ
เอ
ยางโหลดเร็วเลย
อย่างขึ้นเลยบ่
ก็สิเดินขึ้นไปเองว่าต้องย่างก็ได้
อ้าว
ให้จะยืนชิดฝั่งหนึ่งแล้วบ่าวอ้วนเนอะเวลาขึ้นมาชิดฝั่งด้านขวา
ชิดพี่
แมนเพื่อเป็นทางออก เฮ้าออกถึงทางอยู่มั้งเนาะหมดนี่
ถึงอยู่บ่
<laughs> แต่ว่าถึงทางเข้าบวชมา ถิ่มชาวบ้านนอกหมดนี่
จักสิทิมจะทิมได้ล่ะประกับบ้านบ่ถึกได้นี่
สร้างว่า
จักสิไปทางไหน
บ่เป็นแต่เสือนะมาจากว่าเคยมา
ว้าบ่เชื่อเฮาบ่ อ้าวยังอีกวันนี้
นี่แหละคือทางออก
โอ้เป็นหูโป่งๆคือถ้ำนี่วะอ๋องามนี่วะ
อันนี้แหละคือทางออก
โอ้
เสียวทางออกกันได้พี่น้องเลย
อ้าว
บาวบัวกับบาวอ้วนกับสิพากันมาออกพอทางออกเลยพี่น้อง หลังจากที่พากันไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะพี่น้องนอกจากสถานีหลักสองมาสถานีสนามชัยพี่น้องตอนนี้ก็เจอโอ้โห เป็นจะได้บาวอ้วน ปาสุดยอดบอสุดยอดบอ
โอ้ โอ้
นี่แหละคือสถานีที่เราจะไป เป็นจังไหนพุ่นเห็นบ่
โอ้ งามงาม
ว้า งามหลายงามหลาย นี่คือสถานีสนามชัยนะบ่าวอ้วนเห็นบ่ จานหนังสือเป็นบ่
บ่อ่านบ่เป็นอ่านบ่เป็น
ฮะ อ่านบ่เป็น อ่านมาเป็นกะจักสิวันไหนกับบาวอ้วนเนาะ โอ้ ว้าพี่น้องเอ๋ยหลังจากที่บาวบูผ้าบาวอ้วนนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินพี่น้องจากสถานีหลักสองเป็นยังไงเจ้า
อ๋อ
ฮะ
คักม่วนม่วน
คัก ม่วน
เออบ่เคยมาอีกเทื่อ
<laughs> เอาล่ะพี่น้องฮอแล้วตอนนี้สถานีสนามชัยพี่น้องเดี๋ยวบาวบูจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งฝั่งนี้บาวอ้วน วันนี้สิพาบาวอ้วนไปรอมาพี่น้องเนาะไปเบิ่งความงามของกำแพงวัด ท้องสนามหลวง
โอ้
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
หัวใจสั่นพี่น้องเอ๋ยเอาละถ้าไรที่อยากเบิ่งคลิปบาวโบหรือบาวบาวอ้วนเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยพี่น้องได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปบาวโบและไปสนับสนุนบาวอ้วนทางช่องบาวอ้วนพาทำ
บ่าวอ้วน Channel
บาวอ้วน Channel <laughs> เอาละพี่น้องไปแล้วพี่น้องตอนนี้ที่ว่าหอดเวลาแล้วเดี๋ยวสิเดชก่อนพี่น้องสบายดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ